สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูน วันนี้ก็จะมาทดสอบอินเวอร์เตอร์ไฮบริดตัวนี้เลยนะครับ เป็นเครื่องใหม่ๆซื้อมานะครับ ให้คุณลูกค้า กับยี่ห้อนี้เลยนะครับ RENACR ดูสเปคเครื่องนี้นะครับ รุ่น เอช เอฟ ห้าจุดศูนย์ นะครับ สเปคตามนี้เลย เป็นรุ่น ห้าพัน วัตต์นะครับ หน้าตาของหน้าจอก็จะประมาณนี้ นะ ก็มีการแสดง ที่หน้าจอหลายๆอย่างนะครับ ดูง่ายได้ นี่นะครับ หน้าหลักที่ผมชอบดูนะครับ ก็จะเป็นหน้านี้อ่าก็มีไฟจากแผงโซลาร์เซลล์มาที่ ศูนย์จุดสี่ แอมป์นะครับ ผ่านเครื่องออกมาชาร์จลงแบตที่ สิบสองจุดเก้า แอมป์ กับแบตเตอรี่ที่ใช้ในการทดสอบนะครับ ก็เป็นแบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี แปดหนึ่งหนึ่ง ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ กับ บี เอ็ม เอส จี้กง ตัวนี้เลย เนื่องจากแบตชุดนี้นะครับกำลังประกอบใหม่ก็แรงดันอยู่ประมาณนี้ มาดูการต่อใช้งานนะครับ ตอนนี้ต่อแผงโซลาร์เซลล์เข้าไปที่ สองร้อยแปดสิบ วัตต์จำนวน สิบ แผงอนุกรมกันเข้าที่จุด พี วี Input นะครับ เอ ซี Output ก็จะมาเข้าที่มิเตอร์ตัวนี้ เพื่อดูว่า ใช้ไปแล้วกี่วัตต์นะครับ ตอนนี้ ดึงโหลดที่ เจ็ดร้อย สี่สิบแปด วัตต์นะครับ ก็เป็นแอร์ขนาด เก้าพัน บี ที ยู หน้าจอก็แสดง เจ็ดร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ ใกล้เคียงกัน ก็มาดูแอปของมันนะครับ แอปมีชื่อว่า RENACR เอส อี ซี นะครับ กดเข้าไปดู พอดียังไม่ได้ติดตั้งอะไรนะครับ ก็มีแบบทดลองใช้นะครับ เข้าไปดูตัวอย่างได้ นี่ครับ หน้าตาแอปก็ประมาณนี้ มีกราฟมีอะไรอยู่นี่นะครับ ก็สวยงามเลยทีเดียว ก็มาดูแอปของ บี เอ็ม เอส นะครับ บี เอ็ม เอส จี้กง นี่นะครับ ตอนนี้มีการดึงไฟมาใช้ที่ สิบสี่ สิบห้า แอมป์นะครับ แรงดันของแบตเตอรี่เหลืออยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดสามแปด ก็ไม่รู้ผมตั้งต่ำตัดไว้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเทสกับโหลด ที่สูงกว่า เจ็ดร้อย วัตต์กันดูนะครับ ว่าเป็นยังไง ตอนนี้ก็ได้เสียบโหลดนะครับ ที่เป็นหลอดไฟสามารถดึงได้ที่ สองพัน กว่าวัตต์ มาร่วมดูนะครับ โดยใช้ปลั๊กตัวนี้ อันนี้เป็นปลั๊กของแอร์นะครับ ขนาด เก้าพัน บี ที ยู เปิดเฉพาะแอร์กินไฟอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด วัตต์นะครับ ตอนนี้ผมจะลองเปิดโหลดเป็นหลอดไฟ เพิ่มเข้าไปแล้วนะครับ เป็น หนึ่งพัน วัตต์นะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มโหลด อีก สองพัน วัตต์ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ เปิด เพิ่มแล้ว รวมเป็น สองพันเก้าร้อย นะครับ ก็ สามพัน วัตต์พอดี พัดลมก็ยัง มีเสียงเดิมอยู่นะครับ มาดูว่ากินกระแสเท่าไหร่ กินกระแสด้านแบตเตอรี่ หกสิบสี่ แอมป์เลยทีเดียวนะครับ ที่แรงดัน สี่สิบแปดจุดห้าหก โวลต์นะครับ ที่หน้าจอ บอกว่าใช้ไฟอยู่ที่ สองจุดแปดแปด กิโลวัตต์นะครับ ค่าอะไรต่างๆมินี่ไฟจากแผงมาช่วยได้ที่ ร้อยกว่าวัตต์เองนะครับ เป็นหน้าจอแบบ แอล อี ดี นะครับ ผมว่ามันกระพริบแบบนี้ คือ แอล อี ดี มันไม่ค่อยจะถูกกับ มือถือสักเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ดึงยาวมาแล้วนะครับ สองพันแปดร้อยห้าสิบ วัตต์ ดึงกระแสที่แบตเตอรี่ หกสิบสี่จุดเจ็ด แอมป์ ดึงยาวๆดูนะครับ รู้สึกว่านิ่งมากนะครับ เท่าที่ดู ตัว Wi-Fi ก็เป็นแบบนี้นะครับ สามารถถอดได้ โดยกดแบบนี้นะครับ คือ Wi-Fi ยังไม่ได้เชื่อมต่อกับแอปนะครับ ก็การติดตั้งใช้ง่ายเลยทีเดียว เดี๋ยวลองปิดโหลดที่ สองพัน วัตต์ดูนะครับ อ่า ก็เหลือที่ หนึ่งพัน วัตต์ ดึงปลั๊กตัวนี้ออกนะครับ เหลือเฉพาะแอร์ เก้าพัน เท่าที่สังเกตดูนะครับ กับเครื่องนี้พัดลมจะดังค้างประมาณนี้เลย ไม่มีผ่อนไม่มีเบานะครับ การติดตั้งพัดลมของเขาก็จะดูดเข้าไปนะครับ ดูดเข้าไปแล้วลมออกด้านข้าง ทั้งสองข้างแบบนี้ ถ้าติดตั้ง ภายในบ้านนะครับ ถ้าใครอยาก ได้เสียงแบบเงียบๆนะไม่แนะนำนะครับ ให้ติดที่นอกบ้าน เอาละครับก็ test ให้ดูเบาๆแบบนี้เฉยๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกับผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ สำหรับอินเวอร์เตอร์เครื่องนี้นะครับก็มีคู่มือมาให้นะครับ เป็นคู่มือเล่มใหญ่ๆแบบนี้เลย User Manual Off Grid Solar Inverter นะครับ มี สอง รุ่น เอช เอฟ สามจุดหก แล้วก็ เอฟ เอฟ ห้าจุดศูนย์ นะครับ เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ เล่มใหญ่ๆ ตัวหนังสือใหญ่ๆ มองชัดๆ แบบนี้เลยนะครับ ก็ใครที่ พอจะรู้เกี่ยวกับการตั้งค่านะครับ ผ่านหูผ่านตามา ก็จะพอดูออกนะครับว่าการตั้งค่าเป็นยังไง